TOYOTA ALPHARD 2.5 S C-PACKAGE นะคะ ปี 2017 ยางสภาพดีใช้ได้ยาวๆนะ เพราะว่ายางทั้ง 4 เส้นนี้ปี 2025 กล้องนะคะ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เป็นไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้า แล้วก็เบาะเป็น Alcantara ทั้งคัน เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือปิดอ่ะขึ้นลงเอนนอนได้แบบนี้นะคะ รองน่องนะคะ ขึ้นลงปรับไฟฟ้าแบบนี้สำหรับคนมีอายุนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายแบบนี้ได้เลย 7ที่นั่งรถครอบครัวในราคาที่น่าคบหาแถมรถสวยสภาพดีวิ่งไปเพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA ALPHARD 2.5 S C-PACKAGE นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นก่อน Minor Change นะ ปี 2017 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สภาพภายในภายนอกแล้วก็จะสภาพดีแบบไหนนะ เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมเลยรอบคันนะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้านะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้าของปี 2017 นะคะ ด้านข้างล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ยางมิชลินทั้ง 4 เส้นค่ะ แล้วก็ยางสภาพดีใช้ได้ยาวๆนะ เพราะว่ายางทั้ง 4 เส้นนี้ปี 2025 คันนี้นะคะจะได้สีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สีดำสวยๆ ดุๆแบบนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ ส่วนฟิล์มกรองแสงนะคะ คันนี้ติดให้แล้วรอบคันนะคะ ต้องบอกเลยว่า TOYOTA ALPHARD คันนี้นะ ดูดุดันเรียบหรูสไตล์ผู้บริหารนะอ่ะส่วนด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED ค่ะ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้รอบคันค่ะ มีโลโก้ Alphard มาให้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มีกล้องมองหลังตำแหน่งนี้มาให้พร้อมค่ะ ตัวนี้นะคะฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงไฟฟ้าเลยส่วนภายในนะ จะเป็นเบาะ Alcantara นะคะ ทั้ง 3 แถวเลยมีหลังคาสลูปนะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเบนซินนะคะ ไม่ใช่ไฮบริดนะ คนดูดูด้วยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน น้ำมันล้วนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ารถปี 2017 คันนี้นะ เลขไมล์70,000 กว่าได้รถสวยสภาพดีนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย รถน็อตดูดีอะไรดูดีนะคะ สภาพดูดีใช้งานหรือว่าได้คันนี้ไปครอบครอง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ปิดฝาท้ายมันก็แค่เนี่ยง่ายๆมากเลยปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ขึ้นลงสบายๆนะคะ กล้องมองหลังอะไรมีมาให้พร้อมนะเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสุดๆ เดี๋ยวไปดูทางด้านคนขับกันนะคะ เปิดประตูขึ้นมานะคะ เข้ามาดูภายในนะคะ แผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ กระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บาน แบบนี้เลยกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ จะเป็นไฟฟ้า แล้วก็มีเซต memory การนั่งนะคะ การนั่งเราสามารถกดได้เลยนะคะ มี memory ถึง 3 ตำแหน่งนะคะของการนั่ง ใครใช้งานก็กดที่ memory ได้เลยนะ อ่ะตัวนี้เริ่มที่ตรงนี้กันก่อนก็แล้วกันนะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้เป็น power door นะคะ on off เป็น on off นะคะสำหรับประตูสไลด์ทั้งสองด้าน ถ้าไม่ต้องการที่จะใช้งานนะคะ สามารถกดเด้งขึ้นมาได้เลยนะ ถ้าต้องการใช้งานก็กดประมาณนี้ มันจะสามารถสั่งงานได้จากด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะ มีตกแต่งด้านบนนะ แล้วก็เลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 76,000 กิโล อ่ะรถปี 2017 น่าใช้งานนะ และสภาพดีด้วยนะคะ จอนะคะ ตัวนี้จอเดิมติดรถมาเลยนะคะ เป็นจอ Android Touch Screen รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้มากมายเลยนะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะและเป็นแยกอิสระนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกมือโฮมีให้หมดนะคะ Eco Mode นะคะ มีมาให้พร้อม กุญแจนะคะ จะหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ มีมาให้ครบนะ อ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วนะคะ2จุด อ่ะส่วนตรงนี้นะคะ ช่องเก็บของต่างๆนะ ขึ้นลงกดแค่นี้สะดวกสบายสุดๆอ่ะส่วน ที่เก็บของนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเปิดขึ้นลงแบบนี้นะ เปิดด้านข้างอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนมาดูทางด้านคอนโซลดีกว่าตัวนี้กล้องนะคะ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยส่วนตัวนี้นะคะ ทางด้านคอนโซลนะกว้างขวางนะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ถ้ามองจากทางด้านนอกนะคะ จะมืดนะคะมองด้านในไม่เห็น แต่ถ้าสำหรับมองจากด้านในออกไปด้านนอกนะคะ ทัศนวิสัยของการมองนะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ กระจกใสๆแบบนี้คอนโซลไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ ดูดี แอร์ เย็นฉ่ำนะ แล้วก็ตัวนี้ คู่มือการใช้งานนะคะ มีที่เสียบ USB นะรีโมทมีมาให้ครบ ค่ะ ส่วนมาดูทางด้านเบาะบ้างนะคะ เบาะนะคะ TOYOTA ALPHARD เบาะแน่นอน เป็นไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้า แล้วก็เบาะเป็น Alcantara ทั้งคัน สภาพเบาะดูดีไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานะคะ ด้านบนนะคะเป็นหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะ แน่นอนเป็นรุ่นท็อปเบนซินจะต้องมีหลังคาซันรูฟแบบนี้ แล้วก็ TOYOTA ALPHARD นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แน่นอนประตูนะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือปิดจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยทั้งเปิดแล้วก็ปิดนะคะ สะดวกสบายมากนะคะเบาะเป็น Alcantara นะคะ2ตัว เป็นเบาะตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะยืดขา มีที่รองน่องให้แบบนี้ หรือว่าจะเอนนอน นะคะ สามารถเอนนอนยาวไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงเอนนอนได้แบบนี้นะคะรองน่องนะคะ ขึ้นลงปรับไฟฟ้าแบบนี้ เดินทางไปไหนนะคะ ก็คือนั่งด้านหลังอย่างสบายเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ที่วางแก้วนะคะ มีมาให้ แบบนี้เลย สำหรับการเดินหน้าถอยหลังของเบาะนะคะ อาจจะใช้มือนิดนึงนะคะใช้แรงนิดนึง แบบนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะในรุ่นปีนี้ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะสามารถนั่งได้อีก2คน3คนสบายๆแล้วเบาะสามารถแขวนได้นะคะตามสไตล์โตต้านะคะแล้วก็ส่วนด้านบนนะคะเนื่องจากตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะก็จะต้องมีหลังคาสลูปมาให้แบบนี้อย่างคนนั่งด้านหลังนะอยากจะเปิดหลังคาสลูป สามารถเปิดได้จากทางด้านหลังแบบนี้ได้เลย กดค้างแบบนี้ เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะเปิดไปสุดแบบนี้ได้เลย นะคะก็จะเปิดเนี่ย เปิดออกไป ด้านนอกได้เลยนะคะหรือว่าไม่อยากเอาอากาศเข้ามาด้านในนะคะก็เปิดเฉพาะกระจกแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ปิดตัวนี้ ส่วนจอตัวนี้นะคะจอตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะคะยังใช้งาน CD DVD ได้ นะประมาณนี้มีรีโมทมีอะไรมาให้พร้อมค่ะ ปรับแอร์ได้จากทางด้านหลัง แล้วก็ในส่วนนี้นะคะในส่วนของเบาะตัวหน้านะคะก็มีที่จับมาให้นะคะมีที่จับขึ้นลงนะคะสะดวกสบายในการขึ้นลงแล้วก็ตัวรถนะคะไม่ได้สูงมากนะสำหรับคนมีอายุนะคะผู้สูงอายุนะคะขึ้นลงได้สะดวกสบายแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเป็นที่วางเท้าที่วางของที่เก็บของได้หมด มีที่วางแก้วมาให้ ส่วนตัวนี้นะคะเก็บของเก็บสัมภาระ เล็กๆน้อยๆนะคะได้เลยนะเก็บตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน คันนี้นะคะสภาพโดยรวมนะเบาะสวยนะคะด้านล่างนะคะสะอาดแอร์เย็นฉ่ำด้านบนไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีรอยมือนะคะไม่มีรอยขาดนะไฟฟืนติดหมดนะคะแล้วก็ตัวนี้มีระบบ nanoe มาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยเรียกได้ว่ารถทั้งคันคันนี้พร้อมใช้งานนะคะหรือแม้แต่ระบบความปลอดภัยนะคะมีแอร์แบ็กมาให้รอบคัน แล้วก็ส่วนทางด้านห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเบนซินนะเป็นเครื่องเบนซิน 2.5 SC Package นะแล้วก็ตัวนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะคะเครื่องนี่นิ่งมากเลยนะฝากระโปรงนะคะเดิมๆนี่น็อตไม่มีขยับเลย พวกสติกเกอร์แผ่นกันความร้อนอะไรเนี่ยอยู่ครบนะคะน่าใช้งานสุดๆนะคะนอกจากสภาพภายในดีแล้วนะคะระบบเครื่องยนต์ก็ดีนะคะแอร์เย็นฉ่ำ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Alphard 2.5 SC Package ปี 2017 ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปของเครื่องเบนซินนะหลังคาสลูปมีมาให้พร้อมนะคะสะดวกสบายเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็เดินทางกับครอบครัวหรือจะใช้งานในเมืองก็เหมาะนะคะใครสนใจคันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดโดยตรงนะคะกับปาล์มได้เลยนะเพราะว่าราคาคันนี้น่าคบหาสุดๆเลยนะคะราคาเพียงแค่ 1,498,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคารถเข้าใหม่นะใครสนใจรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะติดต่อสอบถามกับปาล์มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ